ป๊าดนี่นะครับผม พี่จวงน้ำตาแตกครับผม เพราะเหตุใดครับ ผ้าที่เก็บมานานนับสิบปีครับผม
เราอยากได้
ป๊าดมอบให้คุณแม่โอนะครับ อันนี้
สวยจริงสวย
ป๊าด
มันเห็นยากได้นี่
แม่โอสวยมากครับ อันนี้
นุ่ม
อันนี้ผ้าอะไรนะครับ พี่จวงครับผม
ผ้าเก่าเก็บ
ผ้า
แม่อ่อนเดี๋ยวแบ่งไม่อ่อนไม่อ่อนจะได้
ป้าสาม
สิบ
ปี
ไม่อ่อน
แม่อ่อนเอาไป
สามสิบปี
สามสิบยี่สิบสามสิบปี
ป๊าด
ผ้าเก่าเก็บ
มอบเป็นมรดกได้เลยเนาะ
สีไม่เปลี่ยนเลยสีแบบ
ใช่ครับพวกนี้เขาส่วนมากเขาจะเก็บไว้
เพราะว่ามันขึ้นกล้องมันอยู่ในมันอยู่ในมันยิ่งสวยมันยิ่ง
เขาเรียกว่าผ้าอะไร
เขาเป็นความสามารถของเขา
ผ้าไหมแพรวานะครับ เป็นผ้าเก่าเก็บ ยี่สิบสามสิบปี ตอนนี้เป็นไงบ้างครับพี่จวงผ้าพี่จวงจะหมดแล้วครับ ใจหายไหมครับ
ของจวง
โดนปล้น
หลายปีนะสียังไม่
โอ้ยกว่าจะซื้อได้ก็เรียกแล้วเรียกอีก
ใช่
ไปแล้วเมื่อกี้ไปสองผืน
มาคู่กันกับของแม่แหละ
ตากับไหลแล้ว
มาคู่กับของแม่แม่เลือกเอาสีฟ้า
แต่ว่าแม่เอาสีฟ้า สีนี้น่ะมันขับผิวมันละมุน
จนเราไม่กล้าตัดเราหุ่นไม่ดีเราเราเรา
ไม่ต้องไปตัดหรอกทำเป็นผ้าถุงไปเลย
ใส่ไม่ได้หนูอ้วน
จ้วงนะเอาใส่เอาลูกใส่หัวแล้วก็นอนดูค่ะ
นี่แหละคนชอบคนชอบ
นี่แหละเนาะ
คนรักเนาะ
จะส่งไปให้แม่
มัน
นี่โอ้ตีเข็มกัดพอดีเลยนี่ป๊าดนี่
สวยไหมแม่
สวยสวยมาก
โอเค
มา
แม่กระเป๋านะคะ
กาแฟอ่ะแม่ แม่ได้พกไปแล้วไม่เอากระเป๋าแล้วนี่
แม่แม่หันหลังนิดนึง
อ่าเขาต้องมีหลายหลายฉากหลายมุมครับ
ใส่ไปเลยเด้อว่าซื้อ
นี่
ลงหน่อยนะคะ
แม่ออกจากฉากเลยครับ แม่ถอยเข้ามาค่ะอ่านางงามจะออกค่ะ
แต่งงานลูกลูกชายนี่ไม่ต้องตัดชุดใหม่ก็ยังได้เลยนี่ซักสักหน่อยนะ
แม่หันหน้ามาหันหันหันจะหน้านะหันจะหน้าได้ไหมบิดจะหน้ามา
บิดแต่หน้ามา เดี๋ยวแม่โทษนะครับ แม่หันมาอย่างนี้แล้วแม่แม่ไม่ต้องหันตัวให้หันหน้าเอียงไปนิดนึง เออน่ะเหมือนดาราถ่ายรูปนี่เอ้ยพี่จวงน้ำตาแตกแล้วนะครับผมทุกคน
เอาให้แม่
สามสิบปีที่เก็บไว้ ไปแล้วจ้า
ส่งเอาให้คนที่เป็นของของใครของนั่นตัวเนาะจะเป็นของของใครคนนั้นก็ได้ เดินเข้ามาอุ้ยชอบ
ถ้าไม่สวยในจวงเขาจะไม่ซื้อ
ตอนลูกสะใภ้ซื้อให้น่ะมันจะเป็นอีกแบบสีเดียวกันเนี่ยแต่สีมืดกว่านี้
จวงเธอต้องเข้าใจว่าเธอรักษาสามสิบปีมาให้สำหรับเจ้าของเขามาแล้ว
เจ้าของ
เออเจ้าของมาแล้วสามสิบปีบอกจริง
เจ้าของเข้ามาจริง
อันนี้ว่าถ้าอยากหลวงเนี่ยตน
ๆสีจวงไม่ต้องหรอกลูกไม่ต้องไม่ต้อง
ไปอีกแล้ว
ไม่เป็นไรหรอก
อย่าร้องให้แม่โอ้ยแม่โอ้
นุ่งให้จวงดูหน่อยนะ
โอ้
น้องซึ้งไงออกแล้วเนี่ยออกงานทันทีเลยเห็นไหม
ทันทีเลยเนี่ยเห็นไหม
จวงได้ออกทันทีเลย
ได้ทันทีเลย
เนี่ยที่ได้ออกทีมบ่าวผู้ไทยรอไลฟ์สดอยู่
เอาไปนี่มัน
ต้องมาจับแล้วต้องมาจับ
ใช่
ตอนเย็น
พี่จุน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 เอากล้องจับแม่โอเยอะๆนะครับพี่จุนวันนี้แม่โอสวยมาก
แต่ว่าจวงเก็บมาตั้งแต่เด็กใช่ไหม
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
เขารออ๋อหมายถึงอายุเขา
คุณยายเขาเอามาปล่อยดูมองไกลยิ่งสวยนะ
มันเป็นของแม่โอ๋เนาะเจ้าของเขามาเจอ
มองไกลยิ่งสวยนะ
ใช่เจ้าของเขามาแล้ว
แม่มองถูกแดดยิ่งสวยแม่
โอ้ยขึ้นโอ้ย
เสียดาย
ผ้าไหมเพวาราชินีแห่งผ้าไหมครับผม
แม่เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป
โอ้ยอย่าเพิ่งไป
สวยเนาะ
มุมมองไปไหนมันสว่างมันคือมองไปยังไงก็สวย
เอาคนขับรถเธอแหมฉันสั่งน้ำมาให้แล้วไหม
อยู่ไหนเอามาเดียว
นี่ไงก็คนละแก้วกับเธอ
เอาผืนไหนบ้าง
น้ำตาพังย้อย นี่นะครับ วันนี้
ให้เราจะไปยักปอยให้เราจะไปยักปอย
บรรยากาศครับทุกคน
ฟ้าไปก่อนเดี๋ยวจวงไม่ปล่อยแม่ก็จะลำบาก
อดเอาจริงพะนะจริงนี่ไม่ต้องเอาใช่ไหม
เออ
นี่เรามาคาเฟ่มากินกาแฟบรรยากาศคาเฟ่ตรงบ้านขำเรียงนะครับผมบรรยากาศดีมากโอ้ยโอ้ยเขาใช้ไอ้นี่เลยไหมไฟโซลาร์เซลล์
เราไม่บอกสบายสูงสบายเขียว
แต่ผืนนี้หวานนะยี่พี
สี
เรียนระบาดไง
สีมันสวย
โอ้ยฝั่งนี้เข้าเข้าแดดไหมเงาวับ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 เลย
มันไหลคำทั้งหมดเลยไม่รู้สิเดี๋ยวขึ้นไปใส่แดดดูสิจะไม่เคยถูกแดดสักทีผืนเนี่ย
โอ้จวง
โอ้เป้
เป๊ะดี
สุดยอด
โอ้สวย
โอ้ทำไมมันถูกแดดทำไม
เธอ เธออย่าขายเลยอันนี้เก็บเก็บ
แม่เก็บเก็บนะผืนนี้นะต้องเก็บได้ไหมแต่ว่าถ้าไปอยู่กับแม่ก็แบบผู้ดีเมืองจันทร์เลยนะ
เออเออเออ
มันจะได้เข้ากันไงถ้าถ้าแม่ได้สบายแล้วก็ไปไปไปแบบเนี้ยพูดถึงว่า
มันต้อง
เห็นไหม
มาแล้วมาแล้ว
ใครอ่ะ
สรุปน้องไปน้องไปนะพี่นอนนะ
คุยโทรศัพท์แล้วมัน
แม่เราจะมาถึงเราก็แบบเนี้ย
ไม่ยอมแล้วมันคุยโทรศัพท์
นี่
อันนี้ยี่ห้ออะไรเนี่ยลูกเขาจะอ่านไปเลยนะ กาเบเนาะจริงๆแล้วมันคือยี่ห้ออะไรลูก
มิวมิวค่ะ
มิวมิว
ไม่ลงผ้าไหม
ครับบรรยากาศจากทุกคนสดนะครับ
เอาไว้นี่ไอเนี่ยไว้คุมไหล่
เออไหล
ไอเนี่ยไว้คุมไหล่
มันเป็นผ้าแบบ
สวยมากครับผม ผ้าผืนหนึ่งไม่ต่ำกว่าสิบยี่สิบสามสิบปีนะครับ ผ้าไหมนะครับ
แม่โอเขาได้ไปผืนแล้วเมื่อกี้แม่โอไปแล้ว
สวยอ่ะอุ๊ยแม่ผืนนี้ สวยมากเลยอ่ะแล้วแม่ลองออกดูไฟ
ต้องออกประเดด
ใช่ผ้าไหมมันต้องคู่กับแดด
แจ๋วแจ๋วดูแจ๋วดูผ้าผืนนี้นะ
ดูดิ แล้วดูออกแดดนะ ดูดิ เปลี่ยนสีเลยอ่ะ
เนี่ยแบบแบบไอ้นี่มากเลยอ่ะ
สวย
แม่สวยผืนนั้นน่ะ
เออ
ดูแดดคือแบบ
ออกแดดก็ได้กลางคืนโดนไฟก็ได้ สวย
ทำไมเขาถึงเรียกผ้าไหมเนี่ย
เอาเอ๊ะ
แบบมัน
เป็นไหมไง
มันมาจากตัวใหม่แล้วตัวใหม่มันมีความเงาของมัน
ไม่เอานี่นี่แหมเสียดายระดาสามผืนโดนไป แล้วไม่ได้ถูกใจเลยนะถามว่าถูกใจไหมอันนี้สวย
ยังว่าแม่ไม่มาหาจูตั้งแต่แรกนะ
เออเอ็นบอกว่า โอ้โห
มันจะเข้ากับผืนนี่สบายแม่
โอ้ยสีมันสว่างกว่า
ไหน
ลองไปใส่แดดดูเนี่ย
ไม่พวกนี้ต้องใส่แดดใส่ว่างไม่ได้ จะเข้าเซ็ต
แล้วก็ไฟตอนกลางคืนเนี่ย
เซ็ต
กับคุมไหล่อะดู
สุดยอดเลยครับ
มันจะ ทองแบบเห็นไหมมันจะเลื่อม
อืม
เออ
เขามีเพราะว่าการเราในเป็นโปรเจกต์เทคนิคมัดมือย้อมผมเกสร
มันไปยืนตากแดดเดี๋ยวหน้ามันก็ดำเกลี้ยง
ไม่ใช่
บรรยากาศ
เดี๋ยวก็เอามากเลย
สวยมาก นี่ในในห้องนี้เลย เปิดเข้าไป มีแต่ผู้ชายหล่อๆดิ
ตัดแล้วก็ใส่แบบนี้
นี่มันต้องตำรวจมันต้องนุ่งแบบนี้แม่ต้องบีบ
ใช่
เขาจะต้องอัดกาวแบบนิ่มแล้วมันจะเข้ารูปมันจะสวยมาก
ตัดกับแบบนี้
ร้านเขาจะอัดดีไหมล่ะ
นี่เขาจะนุ่งนี่ไง
เออ ใช่แล้วนะพ่อ
แต่ว่ามันถึงว่าปาดปาดมันจะมาอยู่ประมาณตรงนี้ฝั่งนี้เนี่ยแล้วพับมาใช่ไหมเขาจะทำสำเร็จมันจะพับมาอย่างเงี้ยเดี๋ยวนะ
อืม
แม่เอ้ย
ไม่ได้ไปวางสุดาเลิก
ไปซี่ล่ะที่เออเขาจะเริ่มวางศิลาฤกษ์แล้ว
ใบส่ง
แต่เขาไม่ไปอ่ะให้ไปส่งที่ แต่ก็ใกล้ๆไม่เป็นไร
มันอยู่ใกล้กัน
แม่ต้องไป
แม่ต้องไป แม่ต้องไป
ใช่
ไม่ไปส่งเขาที่ที่พักแล้วก็กลับมา
อือฮึ
นี่มันจะนุ่งแบบนี้ประมาณนี้นะ
หนูก็จะไปอาบน้ำก่อนกระเป๋าเขาเอาลงไปยังไม่รู้
ตัวมันจะสวย
กระเป๋าที่อยู่รถกระบะกันอ่ะ
ก็เขาคงจะอยู่บนรถกระบะไอ้นนท์มันพักอยู่ห้องเจ็ด
อุ้ย
อ๋อ
เดี๋ยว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 อย่า
มันจอดอยู่ที่ที่โรงแรม
โอเค